คุณครูดี ดูแลอย่างดีเลย ทั้งน้ำดื่มทั้งกาแฟ ทั้งกับข้าว ที่มาดูแลทีมงานกรรมการนะครับขอบคุณคุณครูดีเป็นอย่างสูง
ครับขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับสำหรับเครื่องดื่มนะภาคอาจารย์
นี่คือศาสตร์และศิลป์ของมวยไทย ชักจะโลกกี่แล้ววะ
ครับคู่นี้สามยกนะครับมาดูกันครับ แหลมฟ้าผ่าวันนี้จะผ่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กันทองเอกจะเป็นผู้ให้คำตอบ มาดูกันฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาทั้งคู่อาจารย์
สามยกใช่ไหม
ครับสามยก
กรรมการบอก
คู่นี้สามยกคู่นี้สามยก เอาให้เต็มที่ไปเลยหนูเอาให้เต็มที่ไปเลยแฟนมวย
ยิ้มเลย แหลมฟ้าผ่า
แฟนมวยรอชมอยู่
บักแหลมเนี่ยมันมีมันมีฉายาเด้
ว่าจังไดอาจารย์
บักหากแตก
<laughs> ส่งน้ำเดือห่างยำนันบอก
มันตีอยู่เสียวข้ามมันมันหักใส่เวทีเขาเพื่อน
โอ้ย
โอ้ย
บททนเสร็จเลยเนาะเดินเข้าหา
ต่อยลูกต่อยตีลูกตีไป
พับนอกไปทีนึงครับตอนนี้แหลมฟ้าผ่า เดินเท้าเข้าหาโยกเข้ามาแม่ จะเจาะยางวันนี้ระวังยางจะแฟบนะครับทองเอก เริ่มเจาะยางตัดล่างไปครับ ต่างคนต่างไม่ยอมนะครับเพิ่งจะเป็นยกแรกเท่านั้นเอง แหลมฟ้าผ่านี่ฝ่ายแดงดูที่นวมนะครับอย่าดูกางเกงดูที่นวม น้ำเงินทองเอกทองพูลสปอร์ตนักชกฝ่ายน้ำเงิน โยกเข้าหาเดินเข้ามา แหลมฟ้าผ่าโอ้ยโดนหมัดกระเด็นออกมาเหมือนกันครับตอนนี้ เสือเท้าเข้าหาโยกเข้ามาฝ่ายแดง แข้งขวาโดนเหมือนกันครับตอนนี้ ทองเอกโดนเหมือนกันไม่ยอมเหมือนกันครับแหลมฟ้าผ่าสืบเท้าเข้าหาได้ช่วงวันนี้ได้ช่วงลอยกว่านิดหน่อยโอ้ยแข้งขวาต่อยหมัดแม่
โอ้ ย จอมลีลานะ
ไม่ธรรมดาอย่าหักอีกเด้อละอาจารย์
แหลมฟ้าผ่าอะไรที่ไอ้จอมลีลา ต่อยช่องเกียรตินี่ สนุกเลย นั่นนั่นหลอกเตะเห็นไหม
ตอนนี้สาดอาวุธยาวๆใส่กันแล้วลีลาไม่ธรรมดาอาจารย์ว่า
มีบังมีบัง ทองพูลสปอร์ตนี่ทีมงานฝ่ายน้ำเงิน โอ้ยเตะสูงเลยหมายกันคอ
อย่าสืบเท้าเข้าหาครับแหลมฟ้าผ่าโยกเข้ามา
หมดยกหมดยก แหลมฟ้าผ่านี่ปีนี้เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ที่ไม่มาอย่างเดียว
ครับมาดูกันต่อคู่ที่สิบห้าแล้วยกที่สองวันนี้ แหลมฟ้าผ่าภายฝ่ายแดงยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมแหมลีลาไม่ธรรมดาลีลาไม่มีคะแนนนะครับต้องทำด้วยอุ้ยแข้งนี้ เวิร์ดไป ทองเอกนะครับไม่ถึง อยู่ห่างกันเกินไปหรือเปล่าหนูเข้าใกล้ๆกันเลยแฟนมวยชอบเจ็บ้ๆล็อกลงมา
เอ ย
ว่าไง ไล่แขนกันอยู่ครับตอนนี้
ยกสองแล้วลูกยกสองแล้ว
กำลังหาหลักหาเหลี่ยมแทงสวนม้า
เอ ย
โอ้ยเขาแหลมเหลือเกินครับตอนนี้
เอ้ย
จะครบสามยกหรือเปล่าอาจารย์คู่นี้
ดูต่อไปดูต่อไปเอา
โยกเข้าหาเหมือนเดิม แหลมฟ้าผ่าโอ้ยหลบ
โอ้ ย
แม่หลบอย่างนี้ไม่ดีนะลูก
เอ อ
โอ้โหเกือบคอขาดอาจารย์
แข้งหลบแข้ง
โตขึ้นมาแหลมฟ้าผ่าเกือบคอขาดเมื่อกี้นี้
มึงอย่าล้อเล่นกับแข้งนะเดี๋ยวพระป่า
ไม่ธรรมดานะครับ แข้งซ้ายขึ้นสูงครับทองเอกทองเอกทองพูลสปอร์ตครับฝ่ายน้ำเงิน เป็นฝ่ายสืบเท้าเข้าหามั่งแล้ว
โอ้ยนี่หลอกแต่เตะมีหมัดด้วย
ล็อกลงมา
ฮับ
ตีเข่าอุ้ยโดน
เฮ้ย ไม่ยอม ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม กรรมการพงศักดิ์เฉลยแสงแยกมาใหม่
แม่ถีบกระเด็นออกมาเหมือนกันครับตอนนี้ทองเอก ยกสองแล้ว ครึ่งทางครึ่งทางไม่มีต่อเวลาเหมือนฟุตบอล
แข้ง
ใส่กันให้เต็มที่กันไปเลยแฟนมวยชอบเจ็บๆชอบสาดิตสาดิตล็อกลงมาไล่แขนกันอยู่แทงเข้ามาทีนึงต่างคนต่างไล่เขาเหวี่ยงโอ้โห ไม่ธรรมดาครับตอนนี้แล้วฟ้าผ่าครับดึงเหลี่ยมสุดยอดเหมือนกันเอาคืนเหมือนกัน วางแข้งโตขึ้นมา เดี่ยวเข้าหาครับตอนนี้ทองเอกโดนถีบทำลายตัวจับขาได้ว่าไงลุกโอ้ยเชือกช่วยไว้ครับยังไม่ล้ม ครับมาดูกันต่อนะครับ ยกสุดท้าย วางแข้งทักทายมาก่อนเลยว่าไง ออดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ แหลมฟ้าผ่า นักชกฝ่ายแดงแต่ว่าใส่กางเกงสีดำ ล็อกแน่นเลยครับตอนนี้โอ้ยเหวี่ยงมาล้มทั้งคู่ แหลมฟ้าผ่าอยู่ข้างล่าง คืบเท้าเข้าหาทองเอกเดินเข้ามา ล็อกลงมา ว่าไง แหลมฟ้าผ่าเข้าขวางไว้ให้ตีแถมไปดอกหนึ่งครับกรรมการแยกแล้ว ห้ามแถมห้ามแถมห้ามแถม แข้งขวาทองเอกแข้งขวาโต้คืนมา
โอ้ย เฮ้ยโอ้ย
ล็อกลงมาแหลมฟ้าผ่า
เฮ้ย
ตีเข้า โอ้เหมือนกันครับตอนนี้ทองเอก
โอ้คู่นี้นี่ถือว่ายอดแอดเลย โอ้ย มีแข้งมีศอก ดูดูหลักเหลี่ยมดูหลักเหลี่ยม แม่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม ยกสามแล้วลูกยกสามยกสุดท้ายแล้ว โอ้ย ฮับ สู้กันสนุกเลย
ขนาดยกที่สามยกสุดท้ายยังเอาเต็มที่เลย
เออ
หมดยกพอดี
เพื่อน
แหมลีลาไม่ธรรมดา
เออแหลมเนาะ
โอ้ยสัมพออาจารย์ว่าอยากให้มันไปสกส่งเจ็ดเนาะ
ว่าให้มันคิดดื้อบักคานี่
เออแฟนคลับมันสิไหลอยู่ได้
ถึงสิแพ้มันก็สนุกมาบอนี่ บักแหลมมันก็บอกทบมือนะเพิ่น
น้ำเงินนะครับเข้าวินเข้า